สื่อการเรียนรู้ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องเล่นสีน้ำกันดีกว่า คุณครูผู้สอน คุณครูทวีศักดิ์ รอดภัย ถ้านักเรียนนะครับไม่มีจานสีนะจะใช้สิ่งใดใส่สีครับนักเรียน ลองคิดกันดูสิครับว่าถ้าเราไม่มีจานสี เราจะนำสิ่งใดมาใส่สี นักเรียนเคยใช้สีไหมครับ ถ้านักเรียนเคยใช้สี นักเรียนเคยใช้สีอะไรครับ เคยใช้สีไม้ไหมครับ นักเรียนดูในภาพนะครับ สีไม้ หรือว่าเคยใช้สีเทียนนะครับ สีเทียนที่ว่าเหมาะสำหรับเด็กอายุน้อยๆ หรือว่าเคยใช้สีน้ำ นักเรียนเคยใช้สีชนิดใดมานะครับ ลองนึกให้ดีนะครับ คิดออกหรือยังครับนักเรียน แล้วถ้านักเรียนนะครับ นึกถึงสีน้ำ นักเรียนจะนึกถึงอะไรนะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำที่เป็นกล่องๆ นักเรียนจะนึกถึงอะไรบ้างครับ นึกออกหรือยังล่ะครับว่าถ้าเราเห็นสีน้ำนั้นเราจะนึกถึงอะไร มาดูกันเลยครับ ถ้าเห็นสีน้ำนักเรียนจะนึกถึงอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือของเหลว นึกถึงไหมครับ เพราะว่าสีน้ำเป็นของเหลวนะครับ หรือว่าบีบนะครับ เวลาจะใช้มันเป็นหลอดต้องบีบ หรือว่าเอามาผสมน้ำนะครับนำน้ำมาผสมนะครับ หรือว่าอีกชนิดหนึ่งคือจานสี จานสีเนี่ยไว้ทำไม เดี๋ยวเราจะได้เรียนกัน ผูกกัน นึกถึงไหมครับ แล้วก็สุดท้ายเลยคือหลอด หลอดนี่คืออะไรก็คือหลอดของสีน้ำ นักเรียนนึกถึงบ้างไหมครับนะเมื่อเราดูที่คุณครูทำให้แล้วเนี่ยนักเรียนอาจจะนึกถึงก็ได้นะครับ ครับนักเรียนบางคนนะครับ อาจจะไม่ได้นึกถึงที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดู อาจจะนึกถึงแก้วน้ำหรือว่านึกถึงผ้ากันเปื้อนแล้วแต่นักเรียนนะครับ เรามาดูความหมายของคำว่าสีน้ำกันนะครับ สีน้ำคือสีโปร่งแสง ผสมน้ำโดยใช้พู่กันระบายบนกระดาษวาดเขียน หรือกระดาษที่เป็นลักษณะสีขาวๆนะครับ มีหลายสี แต่ในระยะแรกๆนะครับ นักเรียนเพิ่งจะเรียนรู้เรื่องการใช้สีน้ำ นักเรียนก็อาจจะประหยัดนิดนึงนะครับ เราก็จะใช้เพียง3สี คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน เราใช้ทั้ง3สีนี้มาผสมกันนะครับสี3สีคือสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเราจะเรียกว่าสีขั้นที่1หรือเรียกว่าแม่สีนะครับนักเรียนจำให้ดีนะครับสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเราจะเรียกว่าแม่สีหรือว่าสีขั้นที่1เมื่อเรานำสีทั้ง3สีนี้มาผสมกัน ก็จะเกิดสีขั้นที่2นักเรียนครับเราไม่ได้เอาทั้ง3สีนี้มาผสมกันเลยนะครับแต่เราจะจับคู่นะครับผสมกันเป็นคู่เป็นคู่ก็จะได้สีเกิดขึ้นมาอีก3สีเราจะได้สีที่เกิดขึ้นมานั้นว่าสีขั้นที่2เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สีน้ำนั้นเป็นสีโปร่งแสงนะครับเวลาจะใช้ต้องผสมกับน้ำแล้วมาระบายบนกระดาษ สีน้ำนั้นมีหลายชนิดด้วยกัน มีทั้งแบบเป็นหลอดที่คุณครูนำภาพมาให้ดูนะครับก็จะเป็นอย่างหลอดนะครับสีน้ำจะอยู่ในหลอด นะครับที่มีฝาปิดอีกชนิดหนึ่งก็คือแบบเป็นกล่อง นะวิธีใช้จะแตกต่างกันนะครับนักเรียนแบบเป็นหลอดเราต้องเปิดฝาแล้วก็บีบสีใส่จานสีผสมกับน้ำนะครับส่วนแบบเป็นกล่องด้านล่างก็คือเอาพู่กันจุ่มน้ำนะครับแล้วก็ไประบายที่สี สีก็จะติดพู่กันมา แม่สีจะมี3สีด้วยกันนะครับนักเรียน สีที่1ได้แก่สีแดง สีที่2สีเหลือง สีที่3ก็คือสีน้ำเงินเราเรียกแม่สีนี้ว่าสีขั้นที่1เมื่อเรานำแม่สีทั้ง3สีนะครับมาจับคู่กันอย่างเช่นสีแดงผสมกับสีเหลืองจะได้สีอะไรสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีอะไร นะครับเดี๋ยวเราจะ มีการทดลองให้ดูนะครับมีการทำแบบให้ดูว่าผสมกันแล้วได้สีอะไรแต่เรามาดูก่อนนะครับว่าในธรรมชาตินั้นสิ่งใดบ้างที่มีสีเหมือนแม่สีของเราคือสีแดงนักเรียนนึกออกไหมครับว่าในธรรมชาตินั้นมีอะไรที่เหมือนกับสีแดง นะครับ มาดูนะครับผลไม้นะครับผลไม้ชนิดแรกเลยคืออะไรครับนี่เรียกว่าสตรอเบอรี่ เคยกินไหมครับ หรือแอปเปิลก็มีสีแดง คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับ ในธรรมชาติมีสิ่งใดบ้างที่มีสีเหมือนสีเหลืองนะครับ นักเรียนนึกออกไหมครับว่าในธรรมชาตินั้น มีสีอะไรบ้างอันนี้สีเหลืองก็คือกล้วย นะครับ แล้วก็ มะม่วงสุกนะครับกล้วยน้ำว้ามะม่วงสุกแต่ก่อนที่จะสุกนั้นกล้วยมีสีเขียว มะม่วงก็มีสีเขียวในธรรมชาตินี่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่ามีสีเหลืองเวลาเราวาดรูปกล้วยวาดรูปมะม่วงเราอาจจะใช้สีเหลืองนะครับระบายรูปกล้วยและมะม่วงนะครับ มาดูอีกสีหนึ่งนะครับในธรรมชาติสิ่งใดบ้างที่มีสีเหมือนสีน้ำเงินซึ่งเป็นแม่สี นึกออกไหมครับนักเรียน ลองนึกดูสิครับ สีใดบ้างนะครับที่ในธรรมชาตินั้นมีสีน้ำเงิน นี่ดอกอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันมีสีน้ำเงินเราจะพบเห็นได้ตามข้างๆบ้านเรา นะครับที่รั้วบ้านหรือป่าข้างบ้าน นกแก้วนะครับนกแก้วก็มีสีน้ำเงิน นะครับนี่คือสีที่เหมือนกับสีน้ำเงินแต่เป็นสีที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน ได้รู้จักสีสามสีแล้วก็สิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติที่เหมือนกับแม่สีตอนนี้เรามาผสมสีกันนะครับการนำแม่สีมาผสมกันในอัตราส่วนเท่ากันจะได้สีต่างๆโดยมีลำดับดังนี้นะครับเราจะจับคู่สีน้ำเงิน นะครับซึ่งเป็นแม่สีผสมกับสีแดงซึ่งเป็นแม่สี จะได้สีเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งสีนะครับสีนั้นคือสีอะไรนักเรียนลองนึกดูนะครับว่าจะได้สีอะไรเกิดขึ้นมาถ้าเราเอาสีน้ำเงินกับสีแดงมาจับคู่กัน นะครับ มันน่าจะเป็นสีอะไรเอ่ยนึกออกไหมครับ ก็จะได้สีม่วงนะครับนักเรียนโดยสีน้ำเงินผสมสีแดงนักเรียนก็จำนะครับถ้าเราอยากได้สีม่วงเราก็ใช้น้ำเงินผสมกับสีแดง เรามาดูอีกหนึ่งคู่สีนะครับเอาสีแดง มาผสมกับสีเหลืองจะได้สีอะไรสีแดงเป็นแม่สีสีเหลืองเป็นแม่สีเมื่อมาจับคู่กัน แล้วผสมกันก็จะได้สีส้มนะครับนักเรียนก็จำนะครับถ้าเอาสีแดงผสมสีเหลืองจะได้สีส้มเดี๋ยวลองผสมกันดูนะครับ แล้วถ้าเราเอาสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน นักเรียนคิดว่ามันจะเกิดสีอะไรขึ้นมาครับ นักเรียนลองให้ผู้ปกครองช่วยกันคิดดูนะครับว่าถ้าเราเอาสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้สีเขียว นะครับถ้าเราจะทาใบไม้เราไม่มีสีเขียวเราอาจจะเอาสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินก็ได้นะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเมื่อเรานำสีต่างๆมาจับคู่กัน นะครับสีต่างๆนั้นคือสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเป็นสีขั้นที่1มาจับคู่กันแล้วก็จะเกิดสีม่วงสีส้มและสีเขียวซึ่งเป็นสีขั้นที่2นะครับจะได้สีใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับคุณครูก็ทำตารางมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งการผสมสีน้ำนะครับสีน้ำเงินผสมสีแดงได้สีม่วง สีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้ม แล้วก็สีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียว เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนเห็นตารางที่คุณครูทำมาให้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนักเรียนอยากลองผสมสีกันดูแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวให้ผู้ปกครองช่วยนะครับ อาจจะซื้อสีน้ำมาก็มาช่วยผสมนะครับก็จะมีสีน้ำอุปกรณ์ที่จะผสมสี นะครับซึ่งหาซื้อได้ตามท้องตลาดจานสี นะครับ แล้วก็พู่กัน แก้วน้ำนะครับนี่คืออุปกรณ์ในการใช้สีเราอาจจะใช้แค่3สีก่อนคือสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินในการผสมสี นักเรียนมีอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับเช่นมีสีน้ำนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดจานสีพู่กัน แล้วก็แก้วที่ใส่น้ำนะครับเอาไว้สำหรับผสมสีแล้วก็ล้างพู่กัน ลองให้ผู้ปกครองนะครับช่วยสอนเราในการผสมสีตามตารางที่คุณครูให้มาข้างต้นนะครับหรือดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับว่าสีน้ำเงินผสมสีแดงได้สีม่วง สีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้มแล้วก็สีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียว ในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน นักเรียนลองผสมกันดูนะครับให้ผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะครับก็จะได้สีอย่าลืมถ่ายรูปนะครับส่งไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะครับว่า นักเรียนผสมสีนั้นเป็นอย่างไร นะครับอาจจะไม่เหมือนกับคุณครูนะครับในตารางที่ให้ไปนะครับแต่ก็ลองฝึกดูนะครับมันฝึกฝนบ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญแล้วก็จะผสมสีได้ดีขึ้นนะครับ คุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอที่คุณครูทำขึ้นมานี้ จะให้ความรู้กับนักเรียนได้ไม่มากก็น้อยนะครับขอให้นักเรียนตั้งใจชมนะครับแล้วจะมีคลิปวิดีโอในบทเรียนต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครูด้วยนะครับกด Subscribe นะครับสวัสดีครับนักเรียน